กับลาค่ะ
เจริญพร เป็นไงเรา สบายดี
แล้วตอน ถ้าคนที่จะฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายทำไม
คือเป็นกลัว
เป็นทุกข์ ก็ต้องหาทางแก้ทุกข์หาทางดับทุกข์สิ
คือการฆ่าตัวตายคือไม่ใช่สาเหตุการฆ่าตัวตายไม่ใช่สาเหตุใช่ไหม
ไม่ ฮะ มันเราพูดผิดการฆ่าตัวตายไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุไม่ใช่งั้น
ใช่ ไม่
ไม่ใช่เป็นการแก้ทุกข์ การฆ่าตัวตายไม่ใช่เป็นการแก้ทุกข์ไม่ใช่เป็นการดับทุกข์ เพราะเราเราฆ่าตัวตายคือเราทำร้าย ทำร้ายร่างกายเราแต่จิตใจมันยังทุกข์ มันไม่ได้แก้ที่สาเหตุ นะ มันเป็นการเป็นการเข้าใจผิดเป็นการหลงผิด คิดว่าเรามีทุกข์เราก็ทำร้ายร่างกายร่างกายเป็นก้อนธาตุมันไม่เที่ยงอยู่แล้วเราไม่ทำร้ายมันก็แตกมันก็ต้องแตกต้องสลายในวันใดวันหนึ่ง นั้นเราต้องเราต้องมาแก้ความทุกข์ที่จิตของเราทำความเห็นมันถูกต้อง นะมันไม่ใช่เป็นทางที่จะแก้ทุกข์เราเราคิดว่าเราจะหนีความทุกข์มันหนีไม่ได้หรอกมันอยู่จิตใจเรากิเลสมันอยู่ที่ใจเรา ความจริงอ่ะเกิดขึ้นมามันมีมีบุญมีโชคแล้วล่ะมีสภาพร่างกายเราควรที่จะเอาร่างกายเนี่ยมาสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีให้ชนะกิเลส เกิดเป็นคนเกิดยาก เกิดไปแล้วจะทำร้ายร่างกายทำไม เกิดมีบางทีเราไม่ได้เกิดเป็นคนไปเกิดเป็น นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ย โอ้ยกว่าจะเกิดเป็นคนเกิดยาก ทำร้ายร่างกายตัวเองทำลายชีวิตตัวเองมันก็ไม่รู้จะได้ผุดได้เกิดอีกว่า ทุกข์ต้องหาทางแก้ทุกข์หาทางดับทุกข์ ตามคำสอนพระเจ้าในวิธีอื่น ไม่ใช่ทุกข์แล้วหาทางทำลายทำลายร่างกายตัวเองมันไม่ใช่ทางแก้ทุกข์มันก็ต้องมีความทุกข์อีก มันก็ต้องมีความทุกข์ไม่มีที่สุด เพราะเราสมมติเราทำร้ายร่างกายจิตเราเศร้าหมองแล้วก็ไปอบายภูมิ ไปนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แล้วกว่าจะเวียนเวียนมาเกิดอีกโอ้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนปี ไม่ง่าย ด้วยสภาพร่างกายนี้เราต้องพยายามที่จะสร้างบารมีให้มีปัญญาที่จะละความทุกข์ ให้มีปัญญาที่จะละความทุกข์ต้องอดทนต้องต่อสู้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมว่ากับ
ให้รักษาศีลห้าให้มั่นคงเนี่ย รักษาศีลห้าได้บ่าลาสิกขาไปแล้ว
ได้ครับได้ครับ
รักษาศีลห้าได้ ว่าไงเรา
ผมมาเยี่ยมพาหลานดูว่าก้าวหน้าเป็นยังไง
นะ <laughs> เจอแล้ว
เจอแล้วเจอ ได้สัมภาษณ์นะครับ
สัมภาษณ์แล้ว เป็นเป็นหลานเหรอ
หลานครับ
อืม
ก็ดีใจที่หลานได้มาบวชที่นี่
อืม
เพราะว่า ไม่มีไม่ดี กฎอดิทะส่วนตัวอะไรเรียบร้อยแล้วก็ คิดว่ามาถูกทาง ก็มีโอกาสดีครับ ไม่ต้องห่วงต้องใยกัน
โอ้ อืม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนาะ
ครับ
เข้ามาอยู่วัดอยู่ใน ชัยภูมิที่เหมาะ ที่จะต่อสู้กับกิเลส
ครับ
อยู่ทั้งโลกมัน ภาระเยอะ ภาระหน้าที่การงานภาระครอบครัว จะภาวนาก็เป็นไปได้ยาก การที่จะทรงสติทรงสมาธิมันทรงได้ยาก เพราะจิตไม่มีกำลัง มันถูกอารมณ์ทับความโลภความโกรธความทุกข์มันทับใจ มันไม่มีกำลังสติปัญญาที่ยกอารมณ์ ยกความทุกข์ออกจากใจ นี่มันต้องมาซ่องสุมกำลัง ซ่องสุมกำลังก็ หนีออกจากสังคมหนีความวุ่นวาย มาฝึกเนคขมะบารมี มารักษาศีลบารมีทำสมาธิบารมี มาสร้างปัญญาบารมีให้มันเกิดขึ้น นี่มาอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะ การจะพัฒนาจิตในการทำสติสมาธิก็ทำได้ง่าย
ผมก็สนใจเรื่องทำสมาธิแต่ก็ปฏิบัติน้อยฮะ กำลัง เพราะว่ามันพอเดี๋ยวเกิดนิวรณ์อะไรขึ้นมาแล้วก็ละแล้วเลิกแล้ว ขาดความอดทน ก็เลยไม่ก้าวหน้า
ก็ต้องอดทน ต้องเพิ่มรู้ว่าขาดความอดทนต้องเพิ่มขันติบารมี มันต้องเพิ่มตรงไหนเราหย่อนตรงไหนเราบกพร่องเราต้องสร้างตรงนั้น ต้องดูรู้จักข้อบกพร่องเจ้าของ หาไว้ให้เกิดศรัทธาความเพียร
พอหลับตาไปมันก็จะหลับทุกทีครับ
แล้วไม่ดูโทรทัศน์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่หลับ
ครับ
ดูสิ่งที่ชอบไม่หลับ ดูดูหนังดูเป็นชั่วโมงได้ นั่นกิเลส กิเลสมันครอบงำใจหลับตามจะหลับทุกทีแต่ที่ดูหนังดูอะไรมันสนใจเรื่องไหนดูเป็นชั่วโมงดูได้ หลับตาหน่อยมันจะหลับทุกทีนั่นกิเลสมันครอบงำ ถ้าหลับ
ทำไงถึงจะชนะกิเลสครับ
ถ้าหลับตามันจะหลับก็เดินจงกรมลืมตาเดิน มันก็ไม่หลับไปเดินจงกรม อดทนมันนั่งหลับมันก็ไปเดิน นั่งหลับตามจะหลับงั้นก็ไม่ให้มันหลับพาไปเดินจงกรมพุทโธพุทโธ
แล้วทีนี้อยู่ในบ้านเนี่ยมันจะเดินจะเดินจงกรมได้ยังไง
เอ้าก็ได้สิก็ดูที่ดิ ห้าเก้าสิบเก้าก็เดินได้เดินไปมาบ้านไม่มีไม่มีที่กว้างอ่ะห้าเก้าสิบเก้าก็เดินได้แบบเนี้ยจากเดินบนนี้เสานี้ไปถึงเสานี้ก็เดินได้ ที่ขนาดนี้ไม่มีอ่ะ ก็เดินได้นะใช่เดินไปเดินมาเดินตรงไปเดินมา เดินตรงไปสุดแล้วเลี้ยวกลับมาแล้วหันหลังกลับมาเนี่ยแค่นี้ก็ได้ถ้ามียาวกว่านี้ยิ่งดี เนี่ยมันต้องมีที่เดินแต่เราเราส่วนมากจะมีข้ออ้างเลยอยู่บ้านทำได้เหรอเนี่ย ไม่มีที่เดินนะแต่ที่นอนที่ทำอะไรมีนะ
ยกเว้นที่เดินไม่มี
ใช่ใช่ยกเว้นที่เดินไม่มี อย่างกิเลสมันฉลาดมันมันให้ขัดข้องหมดทุกอย่างกิเลสมันก็อ้างนู่นอ้างนี่อ่ะ มันฉลาดกว่ามันคุมใจเราอยู่เนี่ย เนี่ยจะเดินกรมไม่มีที่เดินเนี่ยจะนั่งมาที่ไม่มีที่นั่งเนี่ย
กิเลสเข้าครอบงำ
ใช่กิเลสครอบงำใจ
อยากจะให้เราสบายสบาย
ใช่มัน
นอนเถอะ
กิเลสใช่ จะลำบากทำไมนอนเถอะเนี่ย สำรวมนั่งสมาธิก็เมื่อยแขนเมื่อยขา เลยจะทรมานตัวเองทำไม อย่างก็พานอน นั่งมาที่พอหลับตาก็สติก็ไม่ตั้งมั่นก็ง่วงนิวรณ์ครอบงำ ต้องอดทน ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ปล่อยวัน ให้หมดเปลืองไปหมดสิ้นไป เดี๋ยวชีวิตไม่มีคุณค่าอะไรไม่มีแก่นสารสาระอะไร เกิดมาใช้ชีวิตหมด สิ้นไปเฉยในแต่ละชาติ ไม่ได้เอา ร่างกายมาสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีมาสร้างบารมีกันนั่งสมาธิสร้างบารมีเดินจงกรมเอาร่างกายทำร่างกายพาร่างกายทำอันนี้เราพาแต่ขี้เกียจกันมันก็ไม่เห็น
พอตอนจะทำหลวงพ่อพอตอนจะทำตรงนี้มันก็อายุมันก็เยอะมันก็จะแก่ลงไปแล้วมันก็เลย
กันนั่นแหละ
ก็เลยขี้เกียจมันก็เลยมา
นั่นแหละ เจอไม้ดีไม่ยามขวานบิ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปล่อยมันแก่แล้ว
ตอนทำก็ทำ
ตอนตอนถูกตอนร่างกายดีๆก็ไปหลงเพลินต่างๆเพลินในทางโลกเพลินในไฟว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่อายุไม่มากเพลิดเพลินรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเพลิดเพลินวัตถุธาตุทั้งหลายพออายุมากก็แก่แล้วจะลุกจะนั่งก็ไม่สะดวกก็เลยไม่ทำเลย นะ
นี่นี่นี่เรื่องจริงนะคะ
เนี่ย เป็นอย่างนั้น
ก็เหลือเวลานิดหน่อยก็พยายามครับ
ใช่
เพราะต่อไปเราไม่รู้ว่าเราจะได้เกิดมาเป็นคนหรือเปล่า
ใช่
เราเกิดไม่ได้เป็นคนก็ไม่มีโอกาสเลย
ใช่ต้องทำในปัจจุบันชาติเนี่ย ยังมีกำลังวังชาอยู่มันมันทำทำได้มากแต่น้อยก็ทำดีกว่าไม่ทำเลย อันนี้ว่าโอ้อายุมากแล้วนั่งไม่สะดวกก็นั่งขัดสมาธิไม่สะดวกก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ไม่มีใครว่าเนี่ยนั่งสมานั่งเก้าอี้ก็ได้ เนี่ยมันก็จ้างเรื่อยพอนั่งขัดสมาธิโอ้ยเมื่อยขาเมื่อยแขนไม่ไหว เมื่อยกระดูก มันเรามานั่งเก้าอี้สิ เดินเนี่ยหมายว่าไม่มีที่เดินเนี่ยอ้าว เราไม่หานี่ก็ไม่มีอ่ะ
จริงเดินก็ดีนะเจ้าค่ะดีกับนั่งนะคะเพราะว่าขามันไม่ค่อยจะดีก็
ออกกำลังกาย ก็ใช่
เดินมันก็เลย
เดินก็เปลี่ยนอิริยาบถพุทโธพุทโธไป ทำสติทำสมาธิไป ไม่ฝึกหัดไม่อดทนก็เอาชนะกิเลสไม่ได้แล้วเกิดขึ้นมาก็ตายเปล่า
เวลาเหลือน้อย
ใช้ชาติหมดเปลืองไปเฉยชาติหนึ่ง ไม่สั่งสมมันมีแล้วเกิดชาติหน้าก็ต้องมาพบอย่างแบบนี้อีกพบความทุกข์อีก ก็ต้องหาทางพ้นทุกข์อีก เราไม่หาตั้งแต่ปัจจุบันนะ เนี่ยไม่หาทางพ้นทุกข์ปัจจุบันไปหาชาติหน้า คนอื่นสมมติเขาทำในปัจจุบันชาติหน้าเขาสบายสบายกว่าเราเราต้องมาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่คนหนึ่งเขานับไปร้อยไปพันแล้วเขาก็ก้าวหน้าไปแล้วเพราะเขาทำในปัจจุบันในชาติก็เป็นนิสัยปัจจัยต่อไปชาติหน้าแต่เราปัจจุบันไม่ทำ ผมไม่ทำภาวนาไม่ทำรักษาศีลธรรมาที่เจริญภาวนาพอชาติหน้าปั๊บเราก็มาอยู่จุดเดิมอีกจุดแบบปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไม่ทำจนตลอดชีวิตนะเราก็เริ่มมานั่งอยู่ตรงนี้ในชาติหน้า มันไม่มีนิสัยปัจจัยไง คนที่เขาสั่งสมศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมีไว้ก็เป็นนิสัยปัจจัยที่จะ ที่จะทำให้ นั่งสมาธิได้ง่ายเกิดขึ้นมาบางทีเป็นเป็นเด็กเณรน้อยก็บวชแล้วเนี่ยบวชแต่เณรเพราะนิสัยปัจจัยบางทีเป็นพระอายุยี่สิบกว่าบวชแล้วบวชไปตลอดเลยเนี่ยเพราะนิสัยปัจจัยเก่าแต่อดีตส่ง เนี่ยเรื่องเสียเวลา เนี่ยนิสัยสมาธิภาวนาทำก็ทำจิตสงบได้ง่าย เนี่ยเพราะว่าเคยบำเพ็ญมาแต่อดีตเป็นอย่างนั้น มันต้องหาอุบายให้เกิดศรัทธาความเพียรพิจารณามรณานุสติบ่อยๆว่าชีวิต เกิดขึ้นมาแล้ว ชีวิตนี้ไม่แน่นอน แต่ความตาย เป็นสิ่งที่แน่นอน เราจะหนีไม่พ้นไม่ว่าชายว่าหญิงไม่ว่าพระว่าโยม หนีไม่พ้นความตาย ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้ เราจะทำอะไรให้เป็นแก่นสารสาระแก่จิตใจแล้วว่า ก่อนที่ถึงหมดลม เนี่ยก็กระตุ้นเตือนจิตใจให้ บุญยังไม่เคยทำก็ทำบุญศีลไม่เคยรักษาก็รักษาศีลสมาธิไม่เคยได้ทำก็เพิ่มเนี่ยเอามันทุกอย่างแต่วันนี้มาทำบุญ <coughs> ทำบุญก็ทำแล้วนี่ศีลก็รักษาตั้งสัจจะบารมีวันนี้วันหนึ่งคือหนึ่งฉันจะรักษาศีลให้เป็นปกติ เนี่ยกลับไปบ้านเวลาว่างๆทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จแล้วเข้าที่นั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย ทำได้สามอย่างนี้ บุญก็มาทำตอนเช้าเนี่ยศีลก็รักษาตั้งใจรักษาทั้งวันสมาธิตอนเย็นก็ทำเนี่ยเก็บเก็บสะสมไปแล้วหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็ทำใหม่ นะถ้ามีโอกาสมาวัดทำบุญปั๊บเราก็รักษาศีลเอาเป็นศีลบารมี แล้วก็ทำสมาธิอยู่บ้านเนี่ยก็รักษาศีลสมาธิบุญไม่ต้องทำก็ได้ เนี่ยเว้นวันไหนไปไปวัดหรือไปทำบุญก็ไปค่อยไปทำ ต้องทำแบบนั้น
ผมก็พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์
อืม
ก็
ให้เป็นปกติ
ไม่ไม่ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนใคร
ศีลห้าเป็นหลักประกันของจิตใจของชีวิต ถ้ารักษาศีลห้าเป็นปกติมันปิดอบายภูมิชั่วคราวนะ ปิดภพภูมินรกปิดภพภูมิของเปรตปิดภพภูมิสัตว์เดรัจฉานปิดภพภูมิอสุรกาย นะ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะปิดภพภูมิชั่วคราวถ้าศีลห้าถ้าอยากปิดถาวรต้องเปลี่ยนจิตเป็นพระอริยบุคคล เป็นพระโสดาบันผลปิดถาวรเลย นะนี่ปิดชั่วคราวถ้าถ้าคนไม่มีศีลเนี่ยไม่แน่ ถ้าคนไม่มีศีลนะเป็นคนนะไม่มีศีลเนี่ย เดี๋ยวทำร้ายพระพุทธเจ้าทำร้ายพระหลานทำร้ายบิดามารดามันไปนรกอ่ะ แข่งแย่งชิงดีกันปล้นสะดมเป็นเปรตเป็นอสุรกายนะ ทำร้ายร่างกายกันทำร้ายชีวิตกันมันเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคนไม่มีศีล แต่มีศีลปั๊บมันก็ไม่ไปภูมิภูมิทั้งสี่ เนี่ยมันเป็นหลักประกันจิตใจเราอย่างน้อยต้องให้ศีลให้มั่นคง ทำให้จิตใจเราไม่ตกไปสู่ภูมิที่ต่ำ
งั้นงั้นคนที่ ถือศีลแปดเป็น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 ดิก็ก็ต้องต้องดีกว่าศีลห้า
ดี
ดีกว่า
ดีกว่า
เขาเหนือกว่าใช่ไหม
เหนือกว่า ศีลแปดมีกำลังมากกว่าศีลห้าเนี่ยศีลแปดมีกำลังมากกว่า เพราะว่าหนึ่งกำลังจิตต้องเข้มแข็งเพิ่งจะรักษาศีลแปดได้ ถ้าจิตไม่เข้มแข็งก็แค่รักษาศีลห้าไหมรักษาศีลแปดรู้สึกก็ยาก แล้วต้องมีสัจจะบารมีแล้วศีลบารมีก็เพิ่มขึ้นมันเพิ่มไปทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีกำลังเหนือกว่า มันกำลังเข้มแข็งกว่ามันกำลังใจก็เข้มแข็งไปด้วย ถ้ามีกำลังแค่ศีลห้ากำลังใจก็ขนาดนี้ศีลห้าแต่ไม่สามารถรักษาศีลแปดได้แต่คนรักษาศีลแปดมันผ่านศีลห้าแล้วมันก็เข้มแข็งกว่าศีลห้า เหมือนคนที่มีร่างกายแข็งแรงมากกว่าปกติสมมติเราสองคนเนี่ยคนหนึ่งยกของได้สามสิบกิโลอีกคนยกของได้ห้าสิบกิโลคนห้าสิบกิโลก็สบายกว่าไปไหนก็สบายทำอะไรก็สบายว่ามีกำลังมากกว่า การละกิเลสก็เหมือนกันการละอารมณ์ก็เหมือนกัน เนี่ยมันก็มีกำลังจิตที่เข้มแข็งกว่าที่จะละกิเลสละอารมณ์ออกจากใจได้ง่าย
เมื่อเช้าเห็นพระลงมาฉันน้อยนะ
อืมฉันน้อยส่วนมากจะ ฉันบ้างไม่ฉันบ้างฉันน้อยงดไปหลายองค์ ก็ไม่ได้นับหรอกแต่ว่าก็หลายองค์บางทีก็แปดองค์ทีสิบองค์ทีสิบสององค์ไม่ฉัน
ฉันมื้อเดียวแล้วงดแล้วท่านท่านท่านยังไม่
นี่ไงท่านกลัวความง่วงไงพอนั่งมาที่หลับตาง่วงไม่ให้ฉันเลย มันได้ไม่ง่วง กายเบาจิตเบามันพอฉันปั๊บเนี่ยแบบเราทานข้าวอิ่มสังเกตบางทีทานข้าวอิ่มสักพักง่วงนอนแล้วเนี่ย
ง่วง
เนี่ยนิวรณ์ท่านก็ต้องการที่จะทำสมาธิต้องการไม่ให้จิตฟุ้งซ่านก็ บางทีก็หักดิบเลยงดอาหารเลยเนี่ย
แต่กำลังมี
มีมีก็กำลังใจมีอ้าวถ้าใจไม่เข้มแข็งงดอาหารได้เหรอแน่ เพราะนั้นกำลังใจมันบุกบุกสู้ เป็นถ้ากำลังใจไม่เข้มแข็งงดไม่ได้หรอกอยากกลัวว่าไม่ไหวเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีเดี๋ยวจะหิวปั๊บมันก็ไม่กล้างด แต่คนที่กำลังใจเข้มแข็งหน่อยก็เอ้ยงดไปเลย มันก็มีกำลังใจ ใจมันมีกำลังเหนือกาย ถ้าเราไปไปห่วงกายมันก็จิตใจก็อ่อนแออ่อนแอเฮ้ยถ้างดอาหารเดี๋ยวไม่มีกำลังนะเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีนะเดี๋ยวป่วยไข้นะอ่ามันกิเลสก็ไม่มันกักนะไม่ให้ไม่ทำความเพียรไม่งดอาหาร
ผมเคยอ่านหนังสือในเร็วๆนี้ ในพระปฏิบัติในก่อน ท่านไม่ต้องฉันอาหารได้เป็นเดือนนี่แต่ฉันน้ำก็ยังอยู่ได้
ได้
ก็แปลก
สิ่งที่เราไม่รู้จักมันก็แปลกสิ่งที่เราไม่เคยทำก็แปลกเพราะเราเราไม่เคยทำเราไม่คิดว่ามันทำได้ แต่ว่าถ้ามันอยู่ที่กำลังใจนี้มันก็มันก็ทำได้ ที่นี่เคยมีพระอดอาหารสามสิบวันสี่สิบวันฉันน้ำ
ระบบระบบย่อยในร่างกายมันก็จะ
ฉันเนี่ย มันก็หยุดทำการชั่วคราวไง
มันจะคลาดเคลื่อนมันจะ
ก็ก็นิดหน่อย มันก็ต้องแลกกันนะ จะหวังผลตอบแทนก็ต้องลงทุน ไม่ลงทุนจะมีกำไรได้ไง จะทำธุรกิจหน้าที่งานงานต่างโยมไม่มีทุนจะจะจะไปทำงานได้ไงก็ต้องมีทุนรอลงไป จะตั้งบริษัททำธุรกิจก็ต้องลงทุนไปเลยลงทุนไปแล้วแล้วมีผลกำไร อันนี้เหมือนกัน ก็ต้องลงทุน เพื่อหวังผลตอบแทนผลกำไร นี่คนเราจะนอนคิดถึงมรรคผลนิพพานมันจะได้เหรอ ถ้าไม่เดินโกไม่นั่งมาที่ฉันจะนอนแต่ว่าฉันอยากได้มรรคผลนิพพานนะไปอ้อนวอนเนี่ย นึกว่ามันจะลอยมาจากฟ้า อยากได้มรรคผลนิพพานอยากบรรลุธรรมอยากเป็นพระอรหันต์อยากละกิเลสให้สิ้นจากใจแต่ว่าไม่ทำมาเปลี่ยนอ๋อมันจะได้อะ ไม่ทำเห็นจะได้ผลจะปรากฏละเนี่ยมันต้องลงทุน ยากแต่ไม่เหลือวิสัย ไม่เหลือวิสัยของคนเรา ถ้าเราสั่งสมไปมีไว้โยมลงตอนเป็นเด็กๆอ่ะโยมไปเรียนเสือบางทีโยมมีเศษตังค์ขึ้นรถเมล์มา มีเศษตังค์อ่ะโยมต้องใส่กระปุกออมสินนี่ดิสลึงห้าสิบตังค์บาทหนึ่งใส่ไปดิ มันยากไหมเดี๋ยวมันเต็ม หันไม่ทีมันเต็มอ่ะ ถ้าโยมไม่ใส่มันก็ยากดิ โยมไม่ทำมันว่าก็ยากโยมใส่ไปเรื่อยดิสมาธิอ่ะ สมาธิทำวันละครั้งทำไปเรื่อยทุกวัน จากครั้งหนึ่งทุกวันวันละครั้งเนี่ยเดือนนึงก็สามสิบครั้งปีสามร้อยหกห้าวันสามร้อยหกห้าครั้งมันก็เต็มอ่ะ เราเลยคิดแต่ยากยากเลยเราไม่ทำ มันก็ไม่ได้ นะ สะสมไม่ดิสะสมไปเดี๋ยวเศษมีเศษตังค์มาใส่กระปุกออมสินนี่มันก็เต็ม เนี่ย แต่เราคิดว่ายากมันไม่ไม่ทำไม่เริ่มต้นเนี่ยมันไม่คิดว่ายากฉันก็จะทำ เมื่อเราคิดว่ายากเนี่ยไอ้ความว่าไอ้ความรู้สึกยากเนี่ยมันความรู้สึกของกิเลสมันก็ขวางขวางความดีเราแล้ว เนี่ยถ้าเราจะเอาความดีอ่ะ ยากไงฉันก็จะทำ ไอ้ยากอย่ามาอย่ามาแต่ต้องไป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 ไกลๆไอ้ว่ายากๆอ่ะ มันจะเดินกลมนั่งมาที่ง่วงฉันก็จะพาเดิน ไม่ฝืนเนี่ยอันนี้ง่วงหลับตามันก็ง่วงง่วงทำไงง่วงก็นอนเนี่ย คนปฏิบัติทำไง หลับตาง่วงง่วงฉันจะพาเดิน เดินให้มันหายง่วงง่วงพระนะเขาอยู่วัดอยู่คนเดียวเนี้ยง่วงก็มากล้างหน้า ล้างหน้านะ ล้างหน้า บางทีเช็ดหน้าเนี่ยเดินกลมทักพักง่วงอีก ท่านท่านท่านจะต่อสู้ไงล้างหน้า นะล้างหน้าไม่ต้องเช็ดมันก็หยดน้ำเดี๋ยวเย็น เดินกลม ลมมันปะทะเย็นมันก็หายง่วง มีอุบายวิธีเยอะแยะ บางท่านง่วงนะอยู่กุฏิ เดินจงกรมแถวกุฏิง่วงมันจากขึ้นไปนอน ท่านไปเดิน เดินชายป่าเนี่ยเดินไกลกุฏิไกลที่นอน มันจะนอนกลางป่าแล้วมันก็ไม่นอนแล้ว มันไปเดินชายป่า เนี่ยวิธีแก้มีเยอะแต่เราจะมีสติปัญญาทันไหมเนี่ย เราว่ายากมันก็ยาก แต่
กิเลสมันเข้าครอบงำก็นอนดีกว่า
ใช่ ใช่อืมที่ไหนก็งามงาม มันยากนู่นยากนี่ใช่มันต้องยากไงฉันก็จะทำเนี่ย
แพ้กิเลส
ฉันก็จะทำยากไงก็ทำคนอื่นก็มีมือมีเท้า ก็ยังทำได้เราก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านก็มีมือมีเท้ามีสมองมีความคิดพระอรหันตสาวกท่านก็มีมือมีเท้ามีสมองมีความคิดท่านก็เป็นคนธรรมดาแบบเราแต่ก่อน แล้วท่านก็สร้างบารมีมาจนบารมีเต็มเป็นพระเจ้าจนบารมีเต็มพระอรหันต์เราก็คนคนหนึ่ง มีมือมีเท้ามีสติปัญญามันจะจะทำไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนสอนธรรมก็สอนมนุษย์เนี่ยสอนคนเรานะ เนี่ยพระเจ้าก็มาตรัสรู้ในภพภูมิของมนุษย์นี่แหละ เรายังไม่เห็นคุณค่านั้นอีกมีแต่ยากยากยากไม่ทำโอ้แก่แล้วทำไม่ได้อ๋อก็ไม่ต้องทำแล้วตลอดชาติตายนอนตายไป ไม่ไหว โอ้ย
ผมว่า
อดทน
ผมว่าพระสงฆ์เราที่ เกิดหลังพระพุทธเจ้าเนี่ย มีโอกาสมากเพราะพระพุทธเจ้าท่านให้ไกด์ไลน์ไว้หมดแล้วนะครับ
ใช่ท่าน
ถ้าเอาจริงๆเพราะ
ไม่ต้องค้นหาเลยท่านบอกทางมาแล้ว
บอกทาง
ถ้าบอกทางไม่อยากเดินไม่อยากเดินเลย นะ
พระพุทธเจ้าใช้เวลาห้าปี
หกปี
หกปีพระสงฆ์ของเราถ้าเอาจริงๆผมว่าปีสองปีก็น่าจะ สำเร็จ
ไม่หรอกมันอินทรีย์บารมีไม่แก่กล้าเหมือนพระพุทธเจ้า ปีไม่สำเร็จแต่ว่าท่านบอกทางแล้วท่านบอกทางเดินแล้ว ไม่ว่าพระว่าโยมก็ไม่อยากเดินทางนี้ ไม่ยอมทำ โยมก็เหมือนกันในเมืองไทยอ่ะ ประเทศที่มีพุทธศาสนาเนี่ยที่ว่ามีพุทธศาสนา เดี๋ยวก็เข้าบาร์เข้าผับ ที่เที่ยวดูการเล่นต่างๆนี่เหรอ บอกทางแล้วแต่ใครสนใจล่ะไม่มีใครสนใจ คนในประเทศไทยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่มีศีล ว่าชาวพุทธชาวพุทธอ่ะ ศีลห้าได้เปล่าไม่ได้ ใช่ไหมเดี๋ยวก็เที่ยวกลางคืนเดี๋ยวก็เป็นนักเลงสุรานักเลงเจ้าชู้นักเลงการพนันเนี่ย ไปดู ฟังเทศนะ มีแค่สองคนคอนเสิร์ตลองจัดเด็ก สนามศุภก็เต็ม
ทั้งทั้งที่รู้นะเจ้าค่ะว่ามันเป็นยังไงอะไรดีอะไรชั่วนี่รู้หมด
ใช่ไหม ใช่ ใช่
นะคะแต่ไม่ไม่ทำ
มัน ใช่มันกิเลสมันเยอะไงต้านทานไม่ไหวเนี่ย
ชอบสนุก
ก็ง่ายชอบสนุกเนี่ยก็เป็นนี่ไงหลับตาแล้วง่วงนอนทีลืมตาไปเที่ยวตอนเป็นหนุ่มมามีงานเลี้ยงไปไหนอ่ะง่วงที่ไหนอ่ะ
ชอบสนุก
ไม่เคยง่วง
ห้าทุ่มเที่ยงคืนตาสว่างเนี่ยพอพาไปไหนเที่ยวโต้รุ่งได้เลยใช่ไหม ทีนี้นั่งมาที่ห้าทีสิบทีง่วงอ่ะเป็นง่ายกิเลส
เวลาสวดมนต์เหมือนกันเจ้าค่ะพอสวดสวดไปบางทีกำลังสวดนะหาวง่วงนอนแหมโอ้โหกิเลสนี่เข้ามาค่ะ
ใช่น่า ใช่ ลองพองานปีใหม่ที่สมัยหนุ่มๆสาวๆนะงานปีใหม่งานมันเกิดเพื่อนงานเกิดเรานะเออสนุกสนานเนี่ยเป็นงี้มันง่วงที่ไหนอ่ะเที่ยงคืนไม่อยากกลับบ้านอ่ะอย่างเงี้ย
นะคะ อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน
ใช่
ผมไม่เคยคิดเข้าวัดเลย
นะคะ
นะนั่นแหละ
เคยเดินเฉียดวัด
นั่นแหละเป็นงั้นแหละก็มันหลงไงหลงเพลิดเพลินไม่เห็นความทุกข์ ไม่เห็นความทุกข์มันหลง ความจริงความทุกข์มีอยู่มีอยู่ตลอดแต่เรามันมันกิเลสมันปกปิดจิตใจไง เช่น ทุกข์ทางกายเนี่ย เราเกิดมาทุกคนต้องพบความทุกข์ทางกายทุกข์ทางกายเกิดขึ้นไงโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมันก็ไม่สุขที่เป็นทุกข์อีกใช่ไหมความชราเบียดเบียนเนี่ยมันจะทำอะไรก็ไม่สุขมันก็ทุกข์อ่ะเนี่ยมรณะภัยจะเกิดขึ้นร่างกายแตกแตกสาย จิตเราห่วงร่างกายรักร่างกายก็ทุกข์ไม่อยากแตกไม่อยากตายเนี่ยนี่ทุกข์ทางกายทุกข์ทางจิตใจเดี๋ยวมีความโลภเดี๋ยวมีความโกรธเดี๋ยวมีความพอใจไม่พอใจมันทุกข์เสียดแทงใจจิตใจเดี๋ยวพลัดพรากจากญาติพี่น้องคนรู้จักก็ทุกข์ใจไม่สบายใจประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจจิตใจก็เป็นทุกข์เนี่ยปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นจิตใจก็เป็นทุกข์มันทุกข์เผาลนจิตใจแต่มันไม่เห็นพออยู่ในชีวิตของเราเนี่ยปั๊บมันทุกข์มันก็เปลี่ยนเดี๋ยวไปดูหนังเดี๋ยวไปเที่ยวมันกลบเกลื่อนความทุกข์อ่ะหนีความทุกข์แต่กลับมาบ้านก็ทุกข์อย่างเดิม แต่มันเปลี่ยนไปดูหนังไปพักผ่อนอะไรปั๊บมันหนีหนีความทุกข์เฉยมันไม่ได้แก้ที่ใจไม่ไม่ดับความทุกข์ที่ใจ เขาจึงว่า ผู้มีปัญญาพระพุทธเจ้านักปราชญ์ทั้งหลายท่านว่าความสุขทั้งหลายในโลกเนี่ยที่คนทั้งหลายหลงเพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็เป็นความสุขที่สูงที่สุด ว่าเป็นความสุขที่สูงที่สุดแล้วความจริงยังมีความสุขที่เหนือกว่านั้นอีกคือการทำจิตให้สงบ แต่การทำจิตให้สงบนั้นยังมีสิ่งที่ยิ่งกว่านั้นอีกคือการทำให้กิเลสสงบ ยิ่งความโลภความโกรธความหลง บรรเทาบางไปมากเท่าไหร่ความสุขที่แท้จริง ก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจบุคคลนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีหมายถึงใจสงบจากกิเลส แต่เราเนี่ยติดอยู่ในบ่วงกิเลส หลอกล่อให้เราให้เราแสวงหาความสุขในการแสวงหาลาภยศสรรเสริญเราคิดว่าตรงนี้เป็นความสุขแสวงหาความสุขในด้านวัตถุเราก็แสวงหานะบางคนแสวงหาจนอายุเจ็ดสิบแปดสิบปั๊บ พอจะหมดลมค่อยนึกได้โอ้ยเอาอะไรไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติต้องทิ้งในโลกกายเราก็ต้องเขาก็เผาเถ้าธุลีเนี่ยมันระลึกได้ใกล้ตายแล้ว
เนี่ยตอนนี้ผมก็เลิกได้
น่ะน่ะเห็นไหม
ใจแล้ว
แล้วได้
นั่น
ใจ
ตอนหกสิบห้าแล้วหลวงพี่
บ่ายแล้ว เนี่ยเนี่ยหกห้าบ่ายแล้ว
ค่ะ
เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นนะเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตืดนะ
ก็ค่ะบ่ายแล้วก็ค่ะ จะถึงอยู่จะอยู่ที่เจ็ดสิบหรือเปล่าไม่ทราบเลย
เนี่ยนะ เนี่ย สมัยปัจจุบันเนี่ยเขาเทียบอายุคนนะประมาณเจ็ดสิบนะ
นะคะ
เฉลี่ยเจ็ดสิบนะอันนี้ ค่อนแล้วนะค่อนแล้วนะเอาถ้าถ้า
เช้าเย็นไม่ทราบแล้วเนี่ยจะไปไม่ได้
ย้อนเลยนะพระอาทิตย์บ่ายแล้ว แล้วมันไม่กลับมาอย่างนี้นะมันจะลงไปนะมันจะรับฟ้าเนี่ยชีวิตเราหกห้านะมันจะลงไปเรื่อย ลงไปเรื่อยแล้วถ้าเราเกินเจ็ดสิบก็โชคดีไปถ้าเกินแปดสิบก็โชคดีไปซึ่งมีน้อยคนไงเกินเจ็ดสิบก็น้อยลงคนเกินแปดสิบน้อยลงไปเกินเก้าสิบยิ่งน้อยไปอีกเนี่ย เวลาเนี่ยถือว่าเอาให้แปดสิบอ่ะนะสมมติให้แปดสิบนะอีกสิบห้าปีมันน้อยนะ
นะคะ
พอแล้วฮะ
แป๊บเดียวนะ
ค่ะ
หกสิบ
แบบเดียวสิบห้าปี
ไอ้ไอ้หกสิบห้านี่นะมันมันรีบกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะ
นะคะ
เวลามันหมดไปแล้วนะหกห้าปี
นะคะ
ถ้าให้แปดสิบอีกสิบห้าปีโหแป๊บเดียวนะมันนับถอยหลังแล้วตึบเรียบร้อย แล้วรอเวลาที่เหลือเนี่ยสิบห้าปียี่สิบปีเนี่ยมาสร้างความดีไม่ดีหรอ
นะคะ
มาบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีมันขี้เกียจเราทำได้น้อยก็ทำมานั่งมาที่มันง่วงไปเดินจงกรมสักห้าทีสิบที ให้มันข้ามนิวรณ์เดินจงกรมไปมาทำสติสมาธิไปมา พิจารณากายบางเวลากายมันไม่ใช่เรากายไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนถ้ากายเป็นเราขอกลับเป็นเด็กแล้วก็อายุยี่สิบห้า ยี่ห้าสามสิบวัยรุ่นนะมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เจอหนัก
เราเป็นถ้าเป็นของเราอ่ะเราบังคับมันได้ใช่มีแต่บายไปเรื่อยแก่ลงแก่ลง
แก่ลง
ชราภาพลงเป็นอย่างนั้นแหละ นี่มันเป็นอย่างเงี้ยชีวิตของคนเรา เนี่ยเพราะมันต้องต้องอย่าประมาทเนี่ยต้องพิจารณาถึงความจริงชีวิตว่า เราบ่ายไปสู่ความตายเพราะนั้นเราอย่าประมาทรีบเร่งขวนขวายทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อม ถ้าเรายังทำคุณงามความดีไม่ถึงพร้อมเนี่ยร่างกายแตกดับแล้วเนี่ยเราจะไปภพภูมิไหน เราลิขิตได้ไหม ไปภพภูมิสูงภพภูมิต่ำภพภูมิหยาบภพภูมิละเอียดเนี่ย ถ้าเราทำคุณงามความดีไม่พร้อมมันก็กำหนดไม่ได้ ถ้าคนเขารักษาศีลสมาธิเจริญภาวนาเขากำหนดได้ ทำทำความดีรักษาศีลก็ได้เป็นมนุษย์หรือเทวดามีความเกรงกลัวละอายต่อบาปรักษาศีลเป็นเทวดา มีความเกรงกลัวต่อบาปรักษาศีลสมาธิก็ไปเป็นพรหม นะสมาธิละเอียดขนาดไหนก็พรหมละเอียดขึ้นไป ถ้าต้องการเปลี่ยนจิตเป็นพระบุคคลก็บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ละกิเลสให้บรรเทาวางไปก็เป็นพระยาบุคคลแน่จิตดวงเดียว เปลี่ยนได้สารพัดอย่าง เนี่ยไม่ประมาท เราประมาทกัน เนี่ยกว่าจะระลึกได้ก็หกสิบไปแล้ว โอ้ย
สายไปแล้วจะสายสายไปแล้ว
มัวมัวเพลิดเพลิน เจอ
งั้นผมตั้งความหวังแค่ความหวัง
พรหมก็พรหมมันไม่ได้หรอก
สบายฮะ
ก็หลับตาง่วงเลยพรหมมันต้องมีสมาธิ
อันนี้เทวดา
เออเทวดาต้องมีศีลห้ามีความเกรงกลัวเกรงกลัวละอายต่อบาป
ครับ
พรหมเนี่ย พรหมเนี่ยนะ
ครับ
เขาต้องมีสมาธิมีฌานมึงไปเกิดเป็นพรหมอันนี้หลับตาก็ง่วงพรหมที่ไหน ไอ้ฟักทองแบบน่ะ <laughs> ผมลูกฟักอ่ะเรียกฟักทองนอนอยู่ในฟักทองโอ้ย
ผมยังมีเวลาอีกสิบห้าปี
น่ะสิบห้าปีทำมันได้แล้วมันรายงานนะทำสมาธิมันได้ทรงสมาธิได้คือนี้ถ้าพรหมนี่หมายถึง จิตสงบเป็นสมาธินิวรณ์ไม่มีไม่ง่วง ข้ามนิวรณ์ได้ทำสมาธิได้เข้าสมาธิได้ รู้จักสำรวมจิตเข้าสมาธิได้ เนี่ยทรงสมาธิได้ไม่ไม่มีนิวรณ์ง่าย ข้ามนิวรณ์ได้อยากเป็นพรหมเอาที่ ลองดูลองดูสักตั้งทำรายงานนะ ทำสมาธิให้จิตเป็นหนึ่งไม่ตลอดยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเข้าสมาธิเมื่อไหร่ก็ได้นั่นแหละพรหม
ตอนนี้ผมผมมองเห็นที่เดินจงกรมนะที่บ้านผมมี
นะ นี่
มี
นะตอนแรก ตอนแรกกิเลสก็อ้างไว้ไม่
ไม่มี
อยู่บ้านตั้งนานมองไม่เห็นที่เดินจงกรม นะ